เกือบแม่นบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นว่า อ่าเขินว่าหยังล่ะ เกือบจะเขื่อหยังแล้วนี่ งามงามเลยพี่น้องเขื่อนี่ ขึ้นไปข้างบนบนแห้ง เกี่ยว ไก่เคียเคีย นี่ไก่มันบ่มีบ่มีมือได้แล้วพี่น้องเนาะ เลี้ยงลูกบักไล่ตัวเพิ่นลูกมันใหญ่ได้นะนะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พาดูเถาวัลย์ขอบคุณ เอ ไอ เป็นค่ะพี่น้องระบบของเพิ่นตรงเวลาว่าซั่นบางมื้อข่อยก็ มื้อวานข่อยก็ขึ้นอยู่ดอกบ่นะข่อยบ่ขึ้นมื้อวานก็ได้ขึ้นเวลาใกล้จบสดจบไปแล้ว เกือบบ่ได้ลงมติที่ว่า อ่านไม่ลบบ่ทันได้บัเกือบบ่บ่ได้บันทึก มาสิมาเบิ่งพาเบิ่งลมกินลมชมวิวค่ะพี่น้องพูนต้นสะแบงใหญ่ พี่น้องเห็นต้นสะแบงใหญ่บ่ โอ้โห ลมแห้งขนาดเลย สวัสดีค่ะ มงกุฎดอกมันค่ะ กับเปิดบ้าน สะสมวินาที่ยืนยันตัวตน พีละอยู่ทางน้ำแทงตำบลน้ำแทงอำเภอเสียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานี พุ่นเขี้ยวมองป้าพุ่น เขาหูดังเขาเบื่อละเจ้า มาสิมาเบิงพาเบิงลมกินลมชมวิวค่ะพี่น้องพูนต้นสะแบงใหญ่ พี่น้องเห็นต้นสะแบงใหญ่บ่ดีค่ะกำลังพาเบิงไก่เคลียร์ดินค่ะ <laughs> อ่า ชมธรรมชาติบ้านนาบรรยากาศบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ดูธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติบรรยากาศ บินบินบิน บิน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 โอ้ฝากทางเลยเพิ่น มากสะแบงล้นเออลงมาแล้วแซ่ โอ้ยจะแม่นคักแน่มันบ่คืออยู่บ้านที่เนาะหาหม่องชาติกับบ่มีถ้าแดดบ่ออกกับบ่ได้ชาติพี่น้องเอ้ย ไปตาได้ตวนชาติเจ้าของ บ่ได้มีทั่วไปได้พี่น้อง <laughs> ธรรมชาติบ้านนาบ่ได้มีทั่วไปได้เนาะ กินน้ำ สวยงามนะคะ หาเบิ่งยากได้พี่น้องถ้าเจ้าบ่เขามาหาข่อยเจ้าบ่เห็นหม่องเบิ่งในต้นแสบงงามคือหยังเห็นบ่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณลุงเหียนนั่งอยู่หม่องนี้ล่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นบุกนี่ นี่ต้นบุกเครือใหญ่นี่ ไปดูดิ นี่ เถา ตกเวทีตั้งว่าสองเทื่อเพิ่นเมื่อวานเบิ่งโลดข่อยขึ้นหั่นนะ ขึ้นได้แค่ในจิ้มท่านจะข้าวหนึ่ง สารวันเกี่ยวกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องไปทุกถูทุกคน แวะเข้ามาทางในเด้อ สวัสดีค่ะ มงกุฎดอกมันค่ะ กินน้ำแซบแน่ค่ะน้ำแซบ มันฮ้อนอยู่เถียงนะมันฮ้อน อืมอยู่หม่องอื่นก็ฮ้อนอยู่เถียงนะเถียงให้ก็อยู่บ่ได้ฮ้อนหลาย อยู่หม่องนี้ไข่เนี่ยดู ดูบรรยากาศธรรมชาติบ้าง มึงพุ่นน่ะ ตองกล้วยพัดวีวีเพิ่นเห็นบ่ อืม แบบบ่หลาย คือหมู่บ้านไล่จบลงแล้วก็พอดี เกือบแม่นบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นว่า อ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เกือบ ต้นคือต้นมะเงาะนี่แหละต้นมะเงาก็ได้ ก็นะ อยู่สบายเลย หาโมงอยู่ แต่ว่าขึ้นย่ำได้ข่อยกระตกเวที อ่าสัญญาณบ่ระบบบ่ดีสัญญาณบ่เสถียร สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พาดูเถาวัลย์พามานั่งอยู่นี่พานอนเว้นอยู่นี่แล้วมื้อนี้ สะสมวินาทีเช่นเคย ยืนยันตัวตนเหมือนเดิม เพิ่มเติมนั่งอยู่ผู้เดียวดิเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ นั่งอยู่ผู้เดียวเชิญค่ะเมื่อนี้ก็สิพานั่งอยู่ตุ่มมาหุ่มบกพุ่นนะเห็นมงกุฎดอกยาก็แว่ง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 พุ่น มงกุฎดอกมันก็ปีแว่งแว่งพี่น้องลมดีดีมื้อนี้มาเด้อ มาเรียนบ้านข่อยเด้อ รับรองว่าบ่ฮ้อนมื้อนี้ ข่อยหาเปลี่ยนหม่องนั่งล่ะ ขึ้นเทิงก็บ่ขึ้นสนิทบ่สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเชิญเข้ามาข้างในเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเล่นบ้านเด้อบัดอุ้ยลมไม่เห็นมาค่ะ มันบินบึนบึนบึน โอ้ยเนาะ โทรศัพท์ข่อยก็ได้ ต้นกระโดนก็ลมมันบ่พัดปานใดเพราะนางอยู่ห่มใหญ่มัน ยามมื้อนี้ข้างในลมพัดวีวีโอ้ บรรยากาศดีมาก พี่น้องชาวดารา ทุกคน ผู้ใดบ่เป็นดาราก็มาพี่ไดเด้อมาเล่นน้ำข่อยเด้อ ผ้าชนี้ปลาข่อยสำหรับคุณยายแดง อืม คุณพ่อใหญ่แล้วมาถึงเป็ด เบิ่งควายแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะแวะมา ชมด้วย กันนะคะ ส่งกำลังใจขอมานั่งน้ำมัน <laughs> เจ้าอย่าฝ่าวเคลียร์ให้ให้ข่อยนั่งแล้วสักก่อนจะค่อยเคลียร์ <laughs> เอ็นเคลียร์ให้เด้อค่ะเด้อ นายถาวรพิมพ์หล่อสะเนาะ เข้ามาข้างในเชิญข้างในเด้อจ้า มื้อนี้ยายบรรทุงดาบโมน แบตกำลังได้หกสิบกว่าฝ่าวออกมาแบตเบิดตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นนะ ว่ามีหม่องชาร์จพอดีแดดออกมาก็ได้ชาร์จหลอกมัน เบิ่งหมากสะแบงล่นลงมา งามคักกันยังมา สวัสดีค่ะ <laughs> อำพรสวัสดีค่ะคุณ น้ำสร้าง น้ำบ่อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เขามาทักทายกันเนาะ มาสวัสดีกันนะจันนี่ละเฮาทำงานนี่กัน <laughs> นายหนุ่มเกษตร คำพรโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> นายหนุ่มเกษตร คำพรโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว่าขอมานั่งน้ำมัน <laughs> เจ้าอย่าฝ่าเคลียร์ให้ให้ข่อยนั่งแล้วสักก่อนจะค่อยเคลียร์ <laughs> เอ็นเคลียร์โอ้ยไก่ก็ได้ มาอยู่น้ำไก่ไก่ก็เคลียร์ใส่ได้ขี้ฝุ่นก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ต้นนี่ตี้ แต่เสียดายเพิ่นตายละ อยู่บ้านน้ำแทงตำบลน้ำแทงอำเภอศรีไม้จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ดาราครีเอเตอร์ มา เขามาเรียนบ้านข่อยเด้อ พุ่นเขี้ยวมองป้าพุ่น เขาหูดังเขาเบื่อละเจ้า เป็นอะไรเหรอ รถเป็นอะไร บ่ได้ต่อยเพราะว่าสัญญาณมันบ่ระบบมันบ่ดีก็เลยบ่ได้ต่อยฮอดบ่เหี่ยว เมื่อวานก็ ตกเวทีตั้งว่าสองเทื่อเพิ่นเมื่อวานเบิ่งรถข่อยขึ้นหั่นนะ ขึ้นได้แค่แน่จิ้มท่านจะข้าวหนึ่ง นี่อยู่ธรรมชาติบ้านนาค่ะ อือถ้าเบิ่งธรรมชาติสวยงามบ่ล่ะนะ บ้านข่อยบ่มีแนวเบิ่งน้ำหมู่ข่อยก็เบิ่งเอางัวออกลามแล้วแต่เช้าหั่น จักหน่อยไล่จบนี่ก็จะพอสิไปเบิ่งงัว อีกเทื่อนึง ดูเถาวัลย์ใหญ่ค่ะพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเถาวัลย์ใหญ่ค่ะ นี่เถาวัลย์ใหญ่เบิ่งเบิ่งเถาวัลย์ ขึ้นไปข้างบนคือหมู่บ้านเนี่ยโอ้ยตกเวทีสองเทื่อผลหมู่บ้านนี่ ขึ้นมาบ่ได้กระตกทวนทวนนี่เนาะ พัดโทรศัพท์ไปติ่งไหนเลย โอ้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  พัดโทรศัพท์ติ่งแหวงแหวงเลยพี่น้องเลย นี่ ดูเถาวัลย์ใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า ดูความสวยงามของธรรมชาติค่ะ แบบเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไก่เคียเคีย นี่ไก่มันบ่มีบ่มีมือเด้เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงลูกบักไล่ตัวมันลูกมันใหญ่ได้นะนะ อืม หมากับ ไก่เนี่ยหน่อยก็นอนบ่หลาย คือเมื่อวานไล่จบลงแล้วก็พอดี เกือบเป็นบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นว่า อ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เกือบของธรรมชาติ บรรยากาศบ้านนะบรรยากาศดีจริงๆ อ่า สิไปหาหมู่กับไป ย่านมันเบิดย่านเจ้าของบ่ได้ขึ้นเวทีสะสมวินาทีติล่ะ พา พาชมดูธรรมชาติบ้านนาค่ะ บรรยากาศเนาะ พาชม ขึ้นไปข้างบนคือเมื่อวานเนี่ยโอ้ยตกเวทีถึงสองเทื่อผลว่านนี่ ขึ้นมาบ่ได้กระตกทวนทวน